สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ BookerPod อีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้เราจะยังมาต่อกันในเรื่องราวของดาวมาตรฐานและก็ความหมายทางโหราศาสตร์กันค่ะ ซึ่งตอนที่แล้วเนี่ยเราได้พูดถึงดวงมหาจักรนะคะ ซึ่งเป็นดวงมาตรฐานในแบบที่ส่งผลดีแก่เจ้าชะตาไปแล้วค่ะ ในวันนี้นะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับดวงอีกสองแบบในโหราศาสตร์กันค่ะ นั่นก็คือดวงอุจและก็นิจนั่นเองนะคะ หลายคนเนี่ยคงเคยได้ยินคำว่ามหาอุจกันใช่ไหมคะ แต่อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับคำว่านิจนะคะ ซึ่งก็เป็นตำแหน่งดาวอีกแบบนึงที่ให้ผลแตกต่างกันออกไปค่ะ งั้นเรามาทำความรู้จักกับดวงอุจกันก่อนเลยค่ะ ดวงอุจเนี่ยสูงส่งยิ่งใหญ่นะคะ เพราะว่าอุจเนี่ยคือจุดสูงสุดในท้องฟ้าค่ะ ดาวที่เป็นอุจเนี่ยจึงมีอำนาจความร้อนแสงสว่าง ความรุ่งโรจน์โชติช่วง เพิ่มทวียิ่งขึ้นกว่าปกติธรรมดานะคะ ให้คุณแล้วก็โทษ รุนแรงแล้วก็รวดเร็วค่ะ อาทิตย์เป็นอุจเนี่ยนะคะ มีคำกลอนกล่าวไว้ดังนี้ค่ะ มหาอุจพระอาทิตย์ทรงฤทธิ์กล้า มีวิชาล้ำเลิศประเสริฐสรร บริวารญาติมิตรสนิทกัน อุดมครันทรัพย์สมบัติสวัสดี เขาบอกว่าหากอาทิตย์เป็นอุจนะคะ จะเป็นผู้ที่มีทรัพย์ เป็นผู้ชนะศัตรู มีมิตรดี เข้มแข็งและซื่อสัตย์ค่ะ เจริญด้วยศิลปะวิทยานะคะ อยู่ในศีลธรรมค่ะ พอใจในความสงบนะคะ มีน้ำใจเมตตากรุณาค่ะ กำลังกายเข้มแข็งนะคะ ความรู้ดีค่ะ มีโชควาสนาสูงอีกด้วยนะคะ ส่วนจันทร์เป็นมหาอุจเนี่ยมีคำกลอนกล่าวไว้ดังนี้ค่ะ มหาอุจพระจันทร์อันแจ่มใส ห่างโรคภัยไม่มีทุกข์เป็นสุขขี จะไปไหนใช้ยวดยานฐานมั่งมี ยศศักดิ์ดีคนรักมักบูชา เขาบอกว่าจันทร์เป็นอุจเนี่ยนะคะ จะเป็นคนที่มีทรัพย์ค่ะ รูปร่างสวยงามเป็นที่รักใคร่ของมหาชนนะคะ ชำนาญทางวรรณคดี มีความขยันขันแข็ง มีอายุยืน แล้วก็มีบุตรบริวารมากค่ะ สมบูรณ์ด้วยทรัพย์สินนะคะ ส่วนอังคารเป็นมหาอุจเนี่ยนะคะ มีคำกลอนกล่าวดังนี้ค่ะ มหาอุจพระอังคารสำราญใจ จะโตใหญ่ปรากฏด้วยยศถา ทรัพย์เงินทองมองมูลเพิ่มพูนมา บุตรภรรยามากสิ้นที่ดินแดน หากอังคารเป็นอุจเนี่ยนะคะ จะเป็นคนกล้าเจรจาคำคมค่ะ มีโทสะร้ายนะคะ แต่ว่าหายเร็วค่ะ แล้วก็จะมีเกียรติยศชื่อเสียงนะคะ เป็นผู้มีชัยชนะค่ะ โภคสมบัติสมบูรณ์นะคะ สนใจในการศึกษาและค้นคว้าค่ะ แต่ว่าเจ้ายศเจ้าอย่างนะคะ และก็จะเป็นค่าอย่างแรงครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ ส่วนพุธเป็นอุจเนี่ยนะคะ มีคำกลอนกล่าวไว้ดังนี้ค่ะ มหาอุจพุทธาปัญญายศ จะปรากฏเงินทองของแก้วแหวน ทั้งช้างม้าข้าคนล้นคะแนน ลูกเมียแน่นไพรีไม่มีพาน หากพุธเป็นอุจเนี่ยนะคะ จะเป็นผู้มีรูปสวยรวยทรัพย์ค่ะ มีวิชาความรู้ พอใจในการศึกษา ร่าเริงแจ่มใส เป็นที่นิยมกับคนทั่วไปนะคะ มีโชคเสมอ แล้วก็มีบุตรบริวารคู่ครองคนรักมากค่ะ ชีวิตมีความสุขนะคะ ดาวพุธเนี่ยมีความหมายถึงการพูดเจรจานะคะ การด้านธุรกิจ การประสานงานกับผู้อื่นนะคะ การเป็นนายหน้า การมีประสบการณ์สูงนะคะ มีความเฉียบแหลมในการแก้ปัญหา เป็นนักเทศน์ นักพูด เป็นครูผู้สอน เป็นนักเขียน นักประพันธ์นะคะ มีความเป็นผู้มีอุปนิสัยในทางเจ้าบทเจ้ากลอน แล้วก็ช่างพูดช่างเจรจาค่ะ ส่วนพฤหัสเป็นอุจนะคะ มีคำกลอนกล่าวดังนี้ค่ะ มหาอุจพฤหัสสวัสดี จะมั่งมียศศักดิ์เป็นหลักฐาน ทั้งช้างม้าข้าคนพลการ เป็นอาจารย์รู้วิชาปัญญาดี พฤหัสเป็นอุจเนี่ยนะคะ จะเป็นผู้มีปัญญาค่ะ ความรู้สูงนะคะ ทำแต่คุณประโยชน์ค่ะ ผู้ใหญ่ครูอาจารย์รักใคร่นะคะ มีโชคลาภเสมอค่ะ ให้อภัยไม่พยาบาทนะคะ ช่วยเหลือเจือจานดีค่ะ ระงับโทสะได้ง่ายนะคะ มีอุดมคติในอริยธรรม กำลังกายแข็งแรงด้วยค่ะ ส่วนศุกร์เป็นอุจนะคะ มีคำกลอนกล่าวดังนี้ค่ะ มหาอุจพระศุกร์ไม่ทุกข์ใจ รูปวิไลทรัพย์เลิศประเสริฐศรี ทั้งเรือกสวนไร่นาพงษาดี จะเป็นที่พึ่งพาประชาชน เขาบอกว่าศุกร์เป็นอุจเนี่ยนะคะ จะเป็นคนที่มีทรัพย์สมบัติค่ะ มีความรู้ในธรรมนะคะ กิริยาเนี่ยสุภาพ วาจาไพเราะอ่อนหวานค่ะ มีน้ำใจเมตตากรุณานะคะ อายุยืนค่ะ แต่อาจจะตกอยู่ในอิทธิพลของการเงินค่ะ ต่อมาเสาร์เป็นอุจนะคะ มีคำกลอนกล่าวไว้ดังนี้ค่ะ มหาอุจพระเสาร์มีชาวแล่น เป็นปึกแผ่นที่พระยาสถาผล อำนาจฤทธิ์มิตรสหายหลายตำบล มีค่าคนสินทรัพย์ไม่อับปาง หากว่าเสาร์เป็นมหาอุจนะคะ จะเป็นคนมีน้ำใจกล้าแข็งค่ะ มีอำนาจวาสนานะคะ ชนะศัตรูมีอายุยืนนานค่ะ ได้บุตรบริวารดีนะคะ ได้รับการอุดหนุนเจือจุนเป็นอย่างดีค่ะ ย่อมเป็นใหญ่โตได้นะคะ จะชำนาญในศิลปกรรมค่ะ มีเมตตากรุณานะคะ ร่างอวบค่ะ หากเป็นหญิงเนี่ยจะเป็นผู้จงรักในสามีดีนะคะ แล้วก็สมบูรณ์ด้วยโภคสมบัติค่ะ สุดท้ายนะคะ ราหูเป็นอุจเนี่ยมีคำกลอนกล่าวไว้ดังนี้นะคะ มหาอุจราหูผู้เรืองเดช แสนวิเศษคุณสมบัติไม่ขัดขวาง มีโภคัยใจบุญเป็นขุนนาง โรคก็ห่างไพรีไม่มีเอ่ย หากราหูเป็นอุจเนี่ยนะคะ จะเจริญด้วยทรัพย์สมบัติค่ะ คุณภาพต่างๆเนี่ยจะเหมือนกับดาวเสาร์เลยนะคะ ส่วนดวงอีกประเภทหนึ่งนะคะ เรียกว่านิจค่ะ ดวงนิจเนี่ยจะแปลว่าต่ำหรือว่าเบื้องล่างต่ำสุดนะคะ ดาวที่เข้าสู่ตำแหน่งนิจเนี่ยจึงถือว่าเป็นดาวที่เสื่อมคุณภาพค่ะ สามารถให้โทษนะคะ หากเข้าสถิตเป็นนิจตรงภพใดเนี่ย ดวงชะตาก็พยากรณ์ได้ว่าภพนั้นเนี่ยจะเสื่อมคุณภาพนะคะ และถ้าครองเป็นเกษตรภพใดก็จะสร้างความเสื่อมให้ภพนั้นนะคะ นอกจากว่าจะมีดาวอื่นมาช่วยเสริมคุณภาพผ่อนความร้ายลงไปได้นะคะ โดยนิจเนี่ยจะให้โทษโดยแท้จริงนะคะ โดยที่นิจเองเนี่ยนะคะก็มีคำประพันธ์โบราณกล่าวไว้ดังนี้ค่ะ พระอาทิตย์เป็นนิจนั้นท่านชี้ มักเป็นหนี้ท่านแจ้งแสดงสาร ว่าญาติมิตรไม่ดีมักมีพาล ศัตรูผานจำเนียนเบียดเบียนตน จันทร์เป็นนิจอับโชคมีโรคร้าย มักจับจ่ายสมบัติให้ขัดสน อังคารนิจทรัพย์ร้อนค่อยผ่อนปรน มีค่าคนแสนเข็ญเป็นศัตรู พุธเป็นนิจทาสีและพี่น้อง ไม่ปรองดองทรยศน่าอดสู พฤหัสเป็นนิจจงพิจดู มีโทษอยู่มีใคร่ห่างไม่บางเบา ศุกร์เป็นนิจลูกเมียต้องเสียทรัพย์ ป่นปี้ยับประหนึ่งต้องพึ่งเขา ผู้อื่นเลี้ยงอยู่เป็นนิจชีวิตเรา องค์พระเสาร์เป็นนิจจงคิดทาย ว่าได้ทรัพย์กลับเข็นเป็นโทสา พันธนาจองจำทำฉิบหาย พระราหูเป็นนิจคิดบรรยาย จงทำนายอย่างเสารันเท่านั้นเอ่ย โดยนิจนี่นะคะ จะให้โทษเนี่ยขึ้นอยู่กับองศาบังคับดังนี้ค่ะ อาทิตย์เป็นนิจนะคะ เมื่อมีองศาจำกัดที่ สิบ องศาค่ะ ผู้นั้นน่าจะตกเป็นทาสแก่ตนเองนะคะ อาภัพญาติพี่น้องค่ะ เป็นที่เกลียดชังแก่ญาติพี่น้องนะคะ มีศัตรูมากค่ะ แล้วก็คิดทั้งปองร้ายแล้วก็เบียดเบียนด้วยนะคะ ส่วนจันทร์เป็นนิจนะคะ เมื่อมีองศาจำกัดที่ สาม องศาค่ะ ผู้นั้นเนี่ยจะมีโรคภัยแล้วก็ทรัพย์มักวิบัตินะคะ เพศตรงข้ามมักก่อเหตุขึ้นค่ะ ย่อมเหลวแหลกในเรื่องชู้สาวนะคะ มีโรคเบียดเบียนประจำตัว ขี้โรคค่ะ มักได้คู่เป็นม่ายนะคะ ส่วนอังคารเป็นนิจนะคะ เมื่อมีองศาจำกัดที่ ยี่สิบแปด องศาค่ะ ผู้นั้นเนี่ยจะหาทรัพย์ได้ยากนะคะ จะเป็นผู้รับใช้นะคะ แต่ว่ามักจะย่อหย่อนต่อศีลธรรมในทางชู้สาวค่ะ มีทรัพย์ก็เก็บไม่อยู่นะคะ บริวารเนี่ยมักหนีห่าง พวกพ้องมักจะเป็นศัตรูนะคะ และจะวิบัติเมื่อแก่ด้วยค่ะ ส่วนหากพุธเป็นนิจนะคะ จะมีองศาจำกัดที่ สิบห้า องศาค่ะ ผู้นั้นเนี่ยจะมีญาติเป็นผู้รับใช้นะคะ ทำให้เป็นพาลหรือว่ามีนิสัยพาลค่ะ ผู้ไม่มีมารยาทนะคะ มักขู่เข็ญแล้วก็ทะเลาะกับญาติตนเองอยู่เสมอค่ะ และญาติเนี่ยก็กลับเป็นศัตรูด้วยนะคะ ต่อมานะคะ หากพฤหัสเป็นนิจนะคะ จะมีองศาจำกัดที่ ห้า องศานะคะ ผู้นั้นเนี่ยมักพูดจาไม่น่าฟังค่ะ จะมีโทษเพราะปากพล่อยนะคะ หรือว่าโอทภัยค่ะ ทำให้เป็นผู้เขลาปัญญานะคะ และจะเสียเพราะว่านิสัยพูดง่ายค่ะ ส่วนหากศุกร์เป็นนิจนะคะ มีองศาจำกัดที่ ยี่สิบเจ็ด องศาค่ะ ผู้นั้นเนี่ยจะอาภัพความรักใคร่ อาภัพคู่ครองนะคะ แพ้คู่ค่ะ แล้วก็เสื่อมทรัพย์ ขาดสมรรถภาพนะคะ ต้องพึ่งผู้อื่นค่ะ มีอำนาจจิตหรือว่าความเข้มแข็งเนี่ยน้อยกว่าคู่ครองของตนนะคะ มักมีบุตรอ่อนแอ หรือบุตรเนี่ยจะตายจากไปนะคะ ส่วนหากเสาร์เป็นนิจนะคะ มีองศาจำกัดที่ ยี่สิบ องศาค่ะ ผู้นั้นเนี่ยใช้จ่ายเก่งนะคะ พึ่งพาญาติไม่ได้นะคะ เผ่าพันธุ์เนี่ยมักจะจากไปหรือวิบัตินะคะ จะถูกใส่ความหรือว่าเข้าใจผิดทำให้เสียทรัพย์บ่อยค่ะ ส่วนราหูเป็นนิจเนี่ยมีองศาจำกัดที่ หนึ่ง องศานะคะ ผู้นั้นจะเดือดร้อนที่อยู่ค่ะ เป็นคดีถ้อยความนะคะ อาจได้รับโทษกักขังจองจำนะคะ ใจน้อยค่ะ ขลาดต่อการสารภาพผิดนะคะ มักต้องย้ายที่อยู่เสมอค่ะ สำหรับหลักพยากรณ์นะคะ ดาวที่เป็นนิจเนี่ยจะไม่เป็นนิจได้ก็ต่อเมื่อมีจำนวนองศาเนี่ยสูงเกินกว่ากำลังของดาวคู่ธาตุของตนขึ้นไปนะคะ หากมีองศาต่ำกว่าดาวคู่ธาตุเนี่ยก็จะถือว่าเป็นนิจค่ะ และก็มีองศาเท่ากับจำนวนจำกัดนะคะ ถือว่าเป็นนิจต่ำสุดอย่างแท้จริงค่ะ ดวงนิจหรือว่าดาวนิจเนี่ยเป็นดาวที่เสื่อมผล อับแสงไม่มีพลังนะคะ มีดาวนิจมากเนี่ยคือเป็นดวงตกอับหรือว่ารุ่งเรืองไม่นานก็กลับตกอับค่ะ การดำเนินชีวิตเนี่ยจะไม่ราบรื่นนะคะ ค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของความหมายของดาวอุจและนิจในดวงชะตานะคะ ซึ่งสามารถให้ความหมายทั้งทางดีและร้ายในดวงชะตาของเราได้ค่ะ แต่ว่าเรื่องราวของดาวมาตรฐานเนี่ยยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ในตอนต่อไปเราจะมาเล่าถึงความหมายของดวงราชาโชคกันค่ะ หากว่าสนใจเนี่ยก็ขอให้ติดตามกันต่อไปนะคะ ค่ะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะยังให้สาระแล้วก็บันเทิงกับเพื่อนๆเนี่ยได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ คิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ